สวัสดีครับ So after finding these two caterpillars in our last video, I found this caterpillar. I thought, oh, maybe there's some more in the other bed.
ครับ นี่พอทอมนี่จับเขาได้สองตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราจับไอ้ตัว baby สองตัวนี้ได้แล้วเราน้องเดินมาตรงนี้ก็มาเจออีกสองตัวค่ะเพื่อนๆสามตัว นี่ทอมมี่ออกมานี่หนูออกมาอย่าเหยียบไอ้ต้นไม้ของแม่นะ ออกมาก่อน หนูออกมาครับแม่จะชี้ให้ดู แม่ไม่ใช้มือจับนะครับ แม่แหยงมือนะครับลูกหนูไปเอา stick มาให้มามีหน่อย Grab maybe a little bit a little long stick for me over there, buddy. Bamboo stick, the one that's laying on the floor, on the ground there. อือฮึอันนี้เจอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอ้าเยอะมากเลย นี่ มีเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ
Oh, that's a different variety.
นี่ Here. นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ
That's a different variety, I think.
ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแล้วก็มาดูตรงนี้ด้วยทอมมี่ตรงนี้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 ด้วยว้าวว้าวว้าว
No.
เอาใหม่
Okay.
นี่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 ค่ะเพื่อนๆ คุณแม่ก็กลัวหนอนเหมือนกันนะคะ
I'll just
ไม่ค่อยชอบค่ะไม่ได้กลัวหรอกแต่ไม่ชอบนะ นี่อีกหนึ่งตัวนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ตรงนู้นด้วย ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งเห็นไหมนี่เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะเออเหมือนมีกลัวทอมมี่
I can do this. I know how to handle these.
มามีไม่แน่ใจว่า I'm not sure if we should maybe take them away from these
I think they might,
thing. Maybe we should leave them there, honey.
I think they might be okay.
Maybe you could try, buddy. Try just keep some of them, but we're gonna let some of them wander around just in case. What if they didn't make it? You know what I mean? It's gonna be kind of sad, right?
Okay.
Okay. So
I'm just gonna
เราจะไม่เอาไปหมดนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะตายนะคะ อันนี้น้องทอมมี่แค่จะทดลองว่าถ้าเอาเขาไปเลี้ยงในกล่องสำหรับเลี้ยงแมลงอ่ะ ดูว่าเขาจะมีการเจริญเติบโตหรือว่าเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เพื่อนๆคะ แต่เราจะไม่จับไปหมดเนาะ อันนี้คุณแม่เชื่อว่ามั่นใจค่อนข้างสูงนะคะว่าสายพันธุ์นี้เขาน่าจะเป็นผีเสื้อพันธุ์ monarch นะคะ ซึ่งผีเสื้อพันธุ์ monarch นะคะเขากำลังจะสูญพันธุ์นะคะเพื่อนๆคะเราต้องเก็บเขาไว้นะคะ ต้องช่วยกันอนุรักษ์เนาะเนี่ยแล้วเขาก็ดีสำหรับสวนของเราด้วยนะคะ เขาช่วยผสมเกสรดีมากเลย อาหารที่เขาชอบกินเขาชอบกินอะไรครับลูกเขาชอบกินอะไรครับ
Dill in these.
ใช่ครับ เขาชอบกินต้นผักชีลาวนะคะ เพื่อนๆคะนี่ อันนี้ผักชีลาวของเราเนี่ยค่ะ ที่เป็นดอกสีเหลืองๆเนี่ยนะคะ เนี่ยอันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะ เริ่มจะเป็นมีเมล็ดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมอ่ะ โอเค
I'm gonna try to get this white one.
Yeah.
And then leave the rest.
I think so. Yeah, that would be, yeah,
Oh goodness.
that'd be better.
Okay, come on. Oh, he's on this one trying to go up.
กลัวเปล่า
No.
ไม่กลัวไหนโชว์มามีก่อน
Oh my goodness.
ดูซิเด็ก ใส่กางเกงแดงเสื้อใส่เสื้อส้มไอ
I'm not sure this is a poisonous species.
<laughs> ขอโทษค่ะ ใส่เสื้อแดงกางเกงส้ม ไหนให้แม่ดูใกล้ๆก่อนครับ
What is it?
โอ้
Oh, it feels so weird.
ดูสิ เป็นยังไงครับ นุ่มไหม
Huh?
Is it feel like kind of squishy?
Yeah, it just feels like that it's wiggling a lot. It's just
อือหือ
this one. This one's different from the rest.
น้องทอมมี่ บอกมันดุกดิกดุกดิกไงไม่รู้อ่ะ หนูอย่าเอามาใกล้แม่มากครับ
This one's different.
แม่ก็ไม่ค่อยชอบนะ <laughs> So how many are there?
I think there's four.
มาดูสิคะเพื่อนๆนี่ ได้มาสี่ตัวแล้วนะคะ เนี่ย มีตัวเล็กจิ๋วอยู่ตัวหนึ่งนะคะ อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมที่มามีเอามือ เอาไม่ใช่มือค่ะไม้ชี้ลงไปเนี่ยสี่ตัวนะคะTommy, I think maybe we should keep just two and then
Oh, there's a baby one.
let the rest go.
There's a baby.
There's more? There's more?
Yeah, there's a baby.
Let me see, let me see. เดี๋ยวน้องทอมมี่บอกตรงนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆ
There's a tiny one.
มีต้นผักชี โอ้อันนั้นตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กครับ ปล่อยน้องไว้ก่อนลูก ปล่อยไว้ก่อนครับ
This?
Yeah, let it be.
Okay, I let all of them go.
Yeah, they're gonna turn out to be a monarch butterfly, so
Yep. So I'm just going to keep those four
yeah.
and just let all of them in the garden be.
อ่าฮะ โอ้ดูข้าวโพดเราสิคะ เพื่อนๆ
It's pretty neat.
Okay, so we're gonna take him upstairs and you're gonna have to ask Dad if he would help you to maybe create some container.
Cage.
Yeah. All right, buddy. Say bye bye.
Bye.
ขอบคุณหมามีหรือยัง
ขอบคุณครับ
Bye bye ครับ ขึ้นบ้านนะ